ไอเสม
ว่าจังได้
อยากได้ Toyota Revo 4 ประตู
สี่ประตู
ขอแบบสวยๆเลย1คันคัดมาได้ไหม
สวยๆหนึ่งคัน
1คันมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่า เอ้าทำไมส่งอย่างนี้ล่ะ ว่าซื้อได้ทั้งนั้นน่ะ
ไม่มี
ไม่มี1คัน
ไม่มี
เพราะว่า
อยู่นี่มีเป็นสิบ
มีเป็นสิบ อ่ะเอาหลักๆมาหน่อยหลักๆเอาหลักๆเพราะว่าตอนนี้
หลักๆนะโอเค เพราะว่ารถสวยคันเดียวพี่ไม่มี
ไม่มี
รถพี่สวยทุกคัน
สวยทุกคัน มากับฝนแล้วก็ต้องมากับรถสวย
มาคันแรกมาน้องเอ็น นะคันนี้เกียร์ออโต้
อ๋อตอน เกียร์ออโต้
ดูภายในไม่ได้นะเพราะว่ามันล็อก
ก็เลยต้องนั่งยืนอย่างนี้ อยู่อย่างนี้เอ๊ะ
สองมือเกียร์
ส่องดูก่อนเหมือนโจรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกำลังจะมายึดรถเขาน่ะ เรานี่นะทำจนเคยนะ
แต่ว่าอยากดูภายในเดี๋ยวพาไปดูข้างบน
พาไปดูข้างบนได้เลยเพราะว่าข้างล่างเราล็อกไว้เนาะ
ใช่ตัวนี้ผ่อนหมื่นนิดๆ4 ประตูออโต้ปี
ผ่อนหมื่นนิดๆ
19-20 มาอีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง
ออโต้งบผ่อน 9,000
ผ่อน 9,000 ตัวนี้ไม่มีเคลลี่บอยเนาะก็คือให้ดูแบบเปรียบเทียบกันเลย
ขายแค่400,000 กว่าบาทเอง
แมนบอล่ะ
แม่นดิ
แมนดิก็บอ
ซื้อเข้าเองกับมือ
กว่าเปิดเข้าไม่ได้ก็ยังจะไปดึงอยู่นั่นแหละ
จะงัดดูเลยจะลองงัดดูนะอาชีพเก่าพี่ก่อนจะมาขายรถพี่งัดรถมาก่อนไง
<laughs> เป็นคนชอบรัก เป็นคนน่ารักน่ารัก
รักรถเขา
รักไปทั่วเลยอ่ะแล้วคันนี้อ่ะ
นะอันนี้ตัวใหม่ตัวนี้ผ่อนหมื่นนิดๆตัวนี้เกียร์ธรรมดา
อ๋อตัวนี้เกียร์ธรรมดาสีดำโหสวยมาก
ดูไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าเหมือนฟอร์จูเนอร์นะ
ก็คือเป็นโฉมใหม่หมดเลยใช่ไหมคันนี้
ใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุด สวยมาก
เดี๋ยววันนี้เอาเฉพาะตัวสูงหรือตัวเตี้ย
เอาหมดเลย
เอาทั้งสูงกับตัวเตี้ยเอา4ประตูนะ
เอาหมดเลยสี่ประตู
เอาแคปด้วยไหม
เอาแค่โอ๊ย
ฝนตกฝนตกเอาแคปผ่อน
ไล่
7,000 แคป
7,000แล้วก็คือเราก็เลี้ยวกันเกินไป
ฝนตก
เนี่ยเห็นไหมมากับฝน อารมณ์แบบ ฝนไล่ฝนไล่เอามาคันนี้
เอามาตัวเตี้ยตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
4ประตูตัวนี้ผ่อน 8,000
ผ่อน 8,000
เป็นยังไงใครชอบตัวเตี้ย
โอ้สวยมาก
งามบ่
นี่ หน้าจอมีมาหมดเลยนะคะคันนี้
เห็นว่าหยุดแล้วฝนมันมาแทรกแป๊บเดียวมันก็หยุดอีกแล้วแล้วมันก็จะมาจากอีกแล้วมันก็จะหยุดอีก
อันนี้เดิมๆล้อแม็กมาพร้อมเลย
พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกแน่ฝนตกบอกก็คอมเมนต์บอกนะครับ
ได้เลย
นะคอมเมนต์สภาพอากาศเนี่ยนะรายงานสภาพอากาศบ้านเจ้าเนี่ยเป็นจังไดก็นี่คอมเมนต์เข้ามา
พายุเข้าแล้วตอนเนี้ย มา คันนี้พี่เกษมคันนี้เกียร์ออโต้เปล่า
ออโต้ยกสูงโฉมใหม่ผ่อนหมื่นนิดๆอ้าวล็อกอีกแล้ว
คัน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเปิดฝั่งนู้น เราเนี่ยนะ นี่ คันนี้ยกสูง
ออโต้
เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้มีแคลิบอยให้ด้วย
คิดดูบ่อยให้พร้อม
ใช่แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้เราก็ถอดออกให้นะคะไม่มีปัญหาเก็บให้หมด
จริงๆ ใช่
เก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวพี่จะเอาไป เช็ดลูกไก่
แม็กจากโรงงานนะคะแล้วก็คันไหนอีกอ๋อมีคันอ๋อคันนี้
นี่ออโต้อีกออโต้เยอะมาก
อ๋อคันนี้ก็ออโต้เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมากนะคะสำหรับรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้
ออโต้ ตอนยังไม่มีนะเรียกร้องกันเยอะ
พอมีปุ๊บไม่มีใครมาถามสักที รอบนี้เอามาแบบจุกๆจุกๆเลย
เออ นะเรียกร้องเข้ามาเยอะก็เลยซื้อพร้อมกันเลย10 คัน
ใช่ทีนี้เราก็เลยจุกเลยเพราะว่าไม่ออกสักที
<laughs> จุกแค้นเลย
จุกไปด้วยเลยทีนี้
ถึงดูค่าตัวดูดิถุงยางคุ้มเบาะเองมาถอดเลยเนี่ย
แม่นแล้ว คันนี้
โอ้ไม่บ่
ใหม่มากคันนี้น่าจะปีใหม่ๆเลยอ่ะพี่เกษมแล้วก็คันนี้มีไคเลบอยข้างหลังนะคะใครไม่ชอบสีขาวอยากได้สีเทาไม่ชอบสีเทาแล้วก็มีสีดำเอาสิอยากจะได้สีไหนกันดีเอา
นะ
มา
ใครโทรมาหาน้องเอ็นขอซื้อแต่เคลลี่บอยก็ได้นะเกียร์ว่างรับสายอยู่
<laughs> อ่ะคันนี้อีกหนึ่งคันเราก็หยอกไปมวนคักก็ดี อ๋อ
เอาใครมีเงินสด400,000 กว่าบาทเดี๋ยวขายเงินสดให้เลยคันนี้มา
คันนี้ใช่ไหม
หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้จัดไฟแนนซ์ผ่อนเหลือ 7,000 กว่าบาท
ใช่คันนี้ก็สามารถ
ยีราฟแค่
จัดไฟแนนซ์ได้
เกียร์ธรรมดา ตัวนี้ซิ่งเล็กน้อยต้องบอกเขาก่อนว่าซิ่งเล็กน้อย
ซิ่งเล็กน้อยถึงปานกลาง
โอ้ บ่ได้เล็กน้อยเดี๋ยวผมห้อยลูกปืนเต็มรถเลย
คันนี้ แต่งมานะคะพร้อมเลยสำหรับใครที่ ซิ่งซิ่งเนาะชอบรถแต่งก็แนะนำคันนี้เลยนะคะเพราะว่าพี่เกษมเขาเป็นเกษมรถซิ่งคนส่วนมากชอบซื้อรถซิ่งอ่ะอีกคันหนึ่งพี่เกษมคันนี้
มาคันสุดท้ายตัวเตี้ยตัวหล่อ
ตัวเตี้ย
นะพระเอกของวันนี้เลยคันนี้
โอ้คันนี้สวยมากนะคันนี้ก็คือแค่500,000เองนะ500,000 กว่าบาทนะคันนี้
สี่ประตู
4ประตูปี
ตัวเดียวกับสีดำแต่อันนี้เป็นตัวเตี้ย
ใช่ ตัวนี้
ตัวท็อป
ปี22นะถ้าเอ็นจำไม่ผิดตัวนี้
เอาดูไม่หลักหมื่นโล
ไม่หลักหมื่นโล สวยมากใหม่กิฟ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ก็คือใครที่อยากได้รถสีไหนแบบไหนก็สามารถสอบถามได้ตอนนี้ นั่งแล้วเมื่อยแล้วทีนี้เมื่อกี้วิ่งหนีฝนมา เหนื่อยเหนื่อย ก็ถ้าใครนะคะชอบรถนะคะถ้าเป็น Toyota เราก็จะมี Toyota ทั้งเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เกียร์ธรรมดาด้วยเนาะ
แคปสี่ประตูมีหมด
แคป4ประตูมีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแคปไม่ว่าจะเป็น4ประตูไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง
ตัวต่ำตัวสูง เฮ้ยเราไม่ได้พาไปดูแคปตัวสูงนี่ข้างหลังอีก5 คันนะ
อีก5คันวิ่งไหมล่ะ
ไม่
ไปอีกรอบหนึ่ง
แคปตัวสูงออโต้ก็มีสามสี่คันเลย
มีเยอะซะด้วยไอเราก็อยากรีวิว แต่ว่ามันก็อยู่ไกลอะนะ
เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมไอ้ที่เราไม่ได้รีวิวก็สามารถแจ้งน้องเอ็นได้นะคะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ อยากได้สีไหนเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาทักหาน้องเอ็นได้เลยไม่ว่าจะเป็นแคปและก็สี่ประตูนะ วันนี้สนใจสามารถติดต่อน้องเอ็นได้เลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ 0984084454 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ สามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติม โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ วันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษม
อืม
ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ